ฝรั่งงง นักท่องเที่ยวชายใส่ชุดไทยผู้หญิง คนไทยไม่โกรธ แต่กลับชอบและขอถ่ายรูปด้วย ถ้าเป็นประเทศอื่นดราม่าไปแล้ว สวัสดีครับ ท่านกำลังเข้าสู่ Fung Comment ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าครับ ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้แชร์คลิปนักท่องเที่ยวต่างชาติ 3 คน แต่งชุดไทยแบบดั้งเดิม ขณะเดินท่องเที่ยวอยู่ณบริเวณวัดโพ แต่สิ่งที่สะดุดตาก็คือ การที่พวกเขาเป็นผู้ชาย ผมสั้น มีหนวดเครา แต่พวกเขากลับเลือกชุดไทยสำหรับผู้หญิงมาใส่ พร้อมถือกระเป๋าใบเล็ก และมีร่มติดมือมาด้วย โดยหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไป ได้รับคำชื่นชมจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมาก บอกว่าเป็นเรื่องที่น่ารัก ช่วยโปรโมทชุดไทยได้เป็นอย่างดี ซึ่งผู้คนที่ได้ไปเจอนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ ก็ได้ขอถ่ายรูปไปเป็นที่ระลึกอีกด้วย โดยนักท่องเที่ยว 3 คนนี้ได้เลือกใส่ชุดไทยสำหรับผู้หญิงด้วยตัวเอง ไม่ได้ถูกร้านเช่าชุดหลอกให้ใส่แต่อย่างใด และเมื่อชาวเน็ตต่างชาติได้ชมคลิป ต่างก็ชื่นชมความใจกว้างของคนไทยในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก โดยหลายคนคิดว่าการกระทำของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้อาจจะเกิดดราม่าได้ และมองว่าอาจเป็นการล้อเลียนวัฒนธรรม แต่เมื่อได้อ่านความคิดเห็นของคนไทย คนไทยกลับชอบใจซะอย่างนั้น โดยถ้าไปแต่งชุดประจำชาติของประเทศอื่น พวกเขาอาจโดนกล่าวหาว่าเหยียดประเทศนั้น และอาจโดนคดีความ แต่การแสดงออกของคนไทยที่ไม่โกรธแต่กลับชอบใจ และมองการใส่ชุดไทยของนักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มนี้เป็นเรื่องที่น่ารัก เป็นเรื่องที่น่าสนุก ภูมิใจที่ชุดไทยสวยทำให้ใครๆก็อยากใส่ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ทำให้ชาวต่างชาติหลายคนมองว่าประเทศไทยนี่แหละ ที่เป็นประเทศแห่งเสรีภาพที่แท้จริง โดยชาวต่างชาติจะคิดเห็นกันอย่างไร กับการสวมชุดไทยของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ ก่อนจะฟังเรื่องราวของวันนี้ ถ้าใครอยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นคอยกวนใจ แอดมินขอแนะนำโปรแรงของ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นแค่ 49 บาท หรือถ้าเป็นรายเดือนก็จ่ายเพียง 109 บาทเท่านั้น และพิเศษสุดๆ ใครอยากดูยาวๆเพียง 199 บาทใช้ได้ 2 ปี โปรแรงขนาดนี้จำกัดจำนวนแค่ 10 ท่านต่อวันเท่านั้นนะครับ รีบเข้าไปจับจองก่อนที่สิทธิพิเศษจะเต็ม สนใจติดต่อไปที่ @doggypm แล้วอย่าลืมแจ้งว่ามาจากช่อง Fung Comment นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รับบริการแบบพิเศษสุดๆ เราไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติว่าคิดเห็นกันอย่างไร กับการสวมชุดไทยสำหรับผู้หญิงของนักท่องเที่ยวชาย โดยความคิดเห็นแรกกล่าวว่า ประเทศไทยนี่แหละ ประเทศแห่งเสรีภาพที่แท้จริง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ได้ยินทุกคนบอกเสมอว่าคนไทยน่ารักมาก ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว อยากไปเที่ยวที่นั่นจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ไทยเป็นประเทศที่ไม่แคร์เรื่องเพศ พวกเขาให้การยอมรับในความเป็นมนุษย์ นี่แหละประเทศที่ดีที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่แหละคือประเทศไทย ไม่ว่าเพศใดก็อยู่ร่วมกันได้ ผู้คนให้การยอมรับ LGBTQ+ มากกว่าประเทศอื่น ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า พวกเขาดูมีความสุขและสนุกกับการใส่ชุดเหล่านั้น นี่แหละการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระเมื่ออยู่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พวกเขาสวยดีนะ แต่ฉันสงสัยว่าใครเป็นคนเริ่มคิดเทรนด์นี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ดินแดนแห่งเสรีภาพที่แท้จริง อยากไปอยู่ประเทศไทยครั้งละ10 ปี ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ประเทศไทยมีอากาศที่ร้อนมากจริงๆ แต่เมื่อคุณอยู่ที่นั่น คุณจะรู้สึกถึงความอบอุ่นทั้งบรรยากาศและความสนุก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งความสุข พวกเขาไม่ถือสากับการที่ผู้ชายใส่ชุดแบบนั้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าเรื่องนี้เกิดที่ญี่ปุ่น ร้านค้าคงปฏิเสธที่จะให้ผู้ชายเช่าชุดกิโมโน ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า คนไทยชอบเมื่อเห็นชาวต่างชาติใส่ชุดไทยแบบดั้งเดิม ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไร หรือใส่ชุดแบบไหน พวกเขาก็ยินดีกับทุกสิ่งที่คุณอยากเป็น ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ดูเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสิ เขานิ่งเฉยมาก เขาคงจะเห็นแบบนี้มาเยอะแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าอยู่ในอินเดียแล้วมีคนทำแบบนี้ ทุกคนคงบอกว่าเป็นการล้อเลียนวัฒนธรรมของอินเดีย เป็นการกระทำที่ขาดความรับผิดชอบต่อสังคม ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ในประเทศไทย ผู้ชายสามารถใส่เสื้อผ้าของผู้หญิงได้ ตราบใดที่พวกเขาชอบและมีความสุขกับมัน ถ้าบางคนไม่ชอบ ก็แค่หลับตาไปซะ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ทุกคนดูมีความสุขกับการเป็นตัวเองในประเทศไทย แต่ถ้าทำแบบนี้ในประเทศตะวันตก เรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะก่อให้เกิดการประท้วงและการนองเลือด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พวกเขาใช้เวลาอยู่ในประเทศไทยนานเกินไป รู้สึกเหมือนพวกเขากำลังล้อเลียนคนและวัฒนธรรมไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เมื่อทำแบบนี้เราจะได้ยินคำตำหนิว่าไม่ให้ความเคารพจากคนที่ไม่ใช่คนไทย แต่คนไทยกลับยินดีที่ชาวต่างชาติชอบชุดของพวกเขา ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันไม่ใช่คนไทย แต่ฉันคิดว่ามันตลกและน่ารักมาก แต่ถ้ามีนักท่องเที่ยวชายมาทำแบบนี้ในประเทศของฉัน พวกเขาคงโดนประณาม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้การยอมรับกลุ่ม LGBTQ+ หากคุณมีความรังเกียจคนกลุ่มนี้ คุณก็ไม่ควรไปที่นั่น ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ฉันมีเพื่อนที่เป็นชาวอินเดีย ชอบแต่งตัวข้ามเพศมาเยี่ยมฉัน เขามักแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าผู้หญิงแบบดั้งเดิม แต่ไม่มีคนไทยคนไหนมีปัญหาเลยแม้แต่นิดเดียว ผู้คนให้การต้อนรับดีมาก คนไทยยังชื่นชมเพื่อนของฉันเลยด้วยซ้ำ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ความฝันของพวกผู้ชายเป็นจริงแล้ว แต่ก็ทำได้ในประเทศไทยเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าทำแบบนี้ในประเทศของคนผิวขาว จะโดนด่าว่าเป็นพวกเหยียดเชื้อชาติที่ขโมยใช้วัฒนธรรม ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ในสหรัฐอเมริกา พวกกลุ่มอนุรักษ์นิยมจะยกคัมภีร์ไบเบิลขึ้นมาพูด ส่วนพวกเสรีนิยมก็จะกล่าวหาว่าเป็นการแสวงหาประโยชน์ทางวัฒนธรรม แต่ในประเทศไทยมีแต่ความสุขและสนุก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ชุดไทยแบบดั้งเดิมนั้นสวยงามมาก มันจึงทำให้ใครๆก็อยากใส่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เพราะแบบนี้แหละสาวประเภทสองของไทยจึงสวยงามมาก พวกเขาได้มีชีวิตที่เป็นอิสระของตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า นี่คือเหตุผลที่ฉันรักประเทศไทย เพราะถ้าเป็นที่อื่นในโลก มันคงจะกลายเป็นปัญหาระดับประเทศไปแล้ว แต่ที่นั่นมันสบายสบาย ขอให้พวกคุณสนุกกับการท่องเที่ยวนะ หลังจากนี้จะเป็นความคิดเห็นของคนไทยนะครับ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ โดยท่านแรกกล่าวว่า ชุดไทยสวยมากค่ะ แต่ว่านั่นเป็นชุดของผู้หญิงนะคะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เอ็นดูจัง และคนที่ให้เช่าชุดก็ไม่เตือนเลย จริงๆ คนให้เช่าชุดเขาบอกนะครับ ว่าชุดนี้เป็นชุดผู้หญิง แต่ว่าเขาอยากใส่ชุดนี้เอง ก็ชุดผู้หญิงไทยมันสวยมาก สวยขนาดประเทศข้างบ้านอยากได้ไม่เว้นวัน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า อยู่ต่างประเทศตามใจครอบครัว อยู่ประเทศไทยตามใจตัวเอง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โห เอางี้เลยเหรอวะ ชายไทยอย่าไปยอม เราต้องสวยกว่า ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ชุดไทยใครใส่ก็สวย ชุดผู้หญิงคือสวยมากๆ จนใครๆก็อยากใส่สักครั้งหนึ่ง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แพ้เสียงในหัวแน่นอน บางทีเสียงในหัวผมก็บอกว่าอยากลองใส่ชุดผู้หญิง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่ว่าคนประเทศไหนก็ใส่ชุดไทยสวยหมด ยกเว้นไอ้พวกประเทศข้างบ้าน ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า มาเมืองไทยอยากเป็นอะไรก็เป็น อันที่จริงทั้งชายทั้งหญิงก็ใส่ได้ เพิ่มมูลค่าการตลาด ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า กลับบ้านไปชีวิตเปลี่ยนทันที เพราะค้นพบตัวเองหลังจากแต่งชุดไทย ชาวต่างชาติบางคนเขาอาจจะชอบชุดไทยก็เพราะว่าตอนกลางคืนมีคนใส่ชุดไทยไปรำอยู่ปลายเตียงก็ได้นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นบริการพิเศษของโรงแรมละมั้ง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ใครเลือกชุดให้นะ หรือว่าพวกเขาเลือกเอง เอ็นดูจัง แต่งตัวซะไม่เกรงใจหนวดเคราเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า สงสัยเก็บกดจากที่บ้านตัวเอง ประเทศไทยนี่แหละ คือที่ปลดปล่อยความเป็นตัวเอง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า หนุ่มๆชาวจีนก็เคยใส่ชุดไทยแบบนี้ มากันยกแก๊งเลย น่ารักดีนะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คนไทยใจดี วัฒนธรรมสวยงาม ไม่ว่าคุณจะเพศไหน แต่งตัวแบบไหนก็ไม่เคยรังเกียจ โชคดีที่เกิดมาเป็นคนไทย และความคิดเห็นสุดท้ายได้กล่าวว่า วิถีคนไทยคือทำอะไรแล้วมีความสุขไม่เดือดร้อนคนอื่น ไม่ทำให้ประเทศเสียหายก็ทำไป คนไทยชอบนะ ที่ชาวต่างชาติใส่ชุดไทยได้สวยน่ารัก ไม่ว่าคุณจะเพศไหนก็ตาม ก็งามอย่างไทยได้เหมือนกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติ กับการสวมชุดไทยสำหรับผู้หญิงของนักท่องเที่ยวชายสำหรับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติแล้วนำมาเรียบเรียง หากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ